สวัสดีค่ะ แนวทางของหวยลาวนะคะ งวดวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ตรงกับหวยลาวงวดวันจันทร์ที่กำลังจะมาถึงนี้นะคะ สำหรับแนวทางของในคลิปนี้เป็นตัวเลขชุด สี่ ตัวตรงชุดเดียวค่ะ คำนวณจากสูตรย้อนหลังทั้งหมด สาม งวด โดยประกอบจากสูตรทั้งหมด สี่ สูตร ดังนี้ค่ะ สูตรที่หนึ่งนะคะ ใช้หลักหมื่นบวกด้วยหลักพัน บวกด้วยหลักสิบ บวกด้วยหลักหน่วยคูณด้วยสาม บวกด้วยสองคงที่ สูตรที่สองค่ะ หลักหมื่นคูณด้วยสาม บวกด้วยหลักพันคูณด้วยสาม บวกด้วยสามคงที่ สูตรที่สามค่ะ หลักหมื่นคูณด้วยสอง บวกด้วยหลักพัน บวกด้วยหลักร้อยคูณด้วยสาม บวกด้วยหลักหน่วย บวกด้วยหกคงที่ สูตรที่สี่ค่ะ หลักพัน บวกด้วยหลักร้อยคูณด้วยสอง บวกด้วยหลักหน่วย บวกด้วยหนึ่งคงที่ค่ะ สำหรับแนวทางนะคะ สถิติสามงวดย้อนหลังเกิดจากการคำนวณ ผลของหวยลาวย้อนหลังนะคะ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ สำหรับตัวเลขที่เริ่มในการคำนวณนะคะ ยึดจากตัวเลขของงวดวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนตั้งต้นนะคะ สูตรแรกเลยนะคะ ใช้หลักหมื่นก็คือเลขแปด บวกด้วยหลักพันค่ะ บวกด้วยหลักสิบ หลักหน่วยคูณด้วยสาม สี่ สาม ได้เท่ากับ สิบสอง บวกด้วยสองคงที่นะคะ แปดบวกเจ็ด ได้เท่ากับ สิบห้า ห้า บวกสอง ได้เจ็ด เจ็ด บวกสอง ได้เท่ากับ เก้า ค่ะ สูตรที่สองค่ะ หมื่นคือ แปด คูณสาม ได้เท่ากับ ยี่สิบสี่ หลักร้อยคือ แปด คูณสาม ได้เท่ากับ ยี่สิบสี่ บวกด้วยสามคงที่ สี่ บวกสี่ ได้แปด แปด บวกกับสาม ได้เท่ากับ สิบเอ็ด ค่ะ สูตรที่สาม แปด คูณสอง ได้เท่ากับ สิบหก หลักพันเป็นเลขศูนย์ หลักร้อยคือ แปด คูณสาม ได้เท่ากับ ยี่สิบสี่ หลักหน่วยเป็นเลขสี่ บวกด้วยหกคงที่ค่ะ หก บวกสี่ ได้สิบ สิบ บวกสี่ ได้สิบสี่ สิบสี่ บวกหก ได้เท่ากับ ยี่สิบ ค่ะ สูตรที่สี่ หลักพัน บวกด้วยหลักร้อยคูณด้วยสอง แปด สอง ได้เท่ากับ สิบหก หลักหน่วยนะคะ เป็นเลขสี่ บวกด้วยหนึ่งคงที่ค่ะ หก บวกสี่ ได้สิบ สิบ บวกกับหนึ่ง หก บวกสี่ ได้สิบ นะคะ สิบ บวกหนึ่ง ได้เท่ากับ สิบเอ็ด ค่ะ ตัวเลขชุดที่เราคำนวณได้นะคะ คือเลข เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ผลของวันที่ ยี่สิบหก นะคะ ออกมาเป็น ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง ค่ะ งวดต่อไปของวันที่ยี่สิบหกนะคะ หลักหมื่นคือเลขหนึ่ง หลักพันเป็นเลขศูนย์ หลักสิบเป็นเลขหนึ่ง หลักหน่วยเป็นเลขหนึ่งคูณด้วยสามเท่ากับสาม บวกด้วยสองคงที่ค่ะ หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง สองบวกสามได้ห้า ห้าบวกสองได้เจ็ด สูตรที่สอง หลักหมื่นคูณด้วยสาม หนึ่งคูณสามได้เท่ากับสาม หลักร้อยคือเก้าคูณสามได้เท่ากับยี่สิบเจ็ด บวกด้วยสามคงที่ค่ะ สามบวกเจ็ดได้เท่ากับสิบ สิบบวกสามได้เท่ากับสิบสามค่ะ สูตรที่สาม หลักหมื่นคูณด้วยสอง หนึ่งคูณสองได้สอง หลักพันเป็นเลขศูนย์ หลักร้อยคือเก้าคูณสามได้เท่ากับยี่สิบเจ็ด หลักหน่วยคือเลขหนึ่ง สูตรนี้บวกด้วยหกคงที่ค่ะ สองบวกเจ็ดได้เก้า เก้าบวกหนึ่งได้สิบ สิบบวกหกได้เท่ากับสิบหกค่ะ สูตรที่สี่ หลักพันเป็นเลขศูนย์ บวกด้วยหลักร้อยคือเก้าคูณสองได้เท่ากับสิบแปด หลักหน่วยเป็นเลขหนึ่ง สูตรนี้บวกด้วยหนึ่งคงที่ค่ะ แปดบวกหนึ่งได้เก้า เก้าบวกหนึ่งได้เท่ากับสิบค่ะ ชุดตัวเลขที่เราคำนวณได้นะคะคือเลข เจ็ด สาม หก ศูนย์ วันที่สามสิบนะคะ ผลของหวยลาวออกมาเป็น เจ็ด หก ศูนย์ สาม ค่ะ งวดต่อไปนะคะ สูตรแรกเป็นหลักหมื่นคือเลขเก้า บวกด้วยหลักพันคือเลขเจ็ด หลักสิบคือเลขศูนย์ หลักหน่วยคือเลขสามคูณสามได้เท่ากับเก้า บวกด้วยสองคงที่ เก้าบวกกับเจ็ดได้เท่ากับสิบหก หกบวกเก้าได้สิบห้า ห้าบวกสองได้เท่ากับเจ็ดค่ะ สูตรที่สองค่ะ หลักหมื่นคือเก้าคูณสามได้เท่ากับยี่สิบเจ็ด หลักร้อยคือหกคูณสามได้เท่ากับสิบแปด บวกด้วยสามคงที่ค่ะ เจ็ดบวกแปดได้เท่ากับสิบห้า ห้าบวกสามได้เท่ากับแปดค่ะ สูตรที่สาม หลักหมื่นคูณด้วยสอง เก้า สองได้เท่ากับสิบแปด บวกด้วยหลักพันคือเจ็ด หลักร้อยคือหกคูณสามได้เท่ากับสิบแปด บวกด้วยหลักหน่วยที่เป็นเลขสาม บวกด้วยหกคงที่ แปดบวกเจ็ดได้สิบห้า ห้าบวกแปดได้เท่ากับสิบสาม สามบวกสามได้หก หกบวกหกได้เท่ากับสิบสองค่ะ สูตรที่สี่ หลักหมื่นคือเลขเจ็ด อ่ะ หลักพันคือเลขเจ็ด หลักร้อยคือหกคูณสองได้เท่ากับสิบสอง หลักหน่วยเป็นสามนะคะ สูตรนี้บวกด้วยหนึ่งคงที่ เจ็ดบวกสองได้เก้า เก้าบวกสามได้สิบสองนะคะ สิบสองบวกหนึ่งได้เท่ากับสิบสามค่ะ ตัวเลขชุดที่เราคำนวณได้นะคะ คือเลข เจ็ด แปด สอง และสามค่ะ วันที่สามธันวาคมนะคะ ผลออกมาเป็น แปด สอง เจ็ด แปด สอง สาม นะคะ ชุดสี่ตัวที่ได้ออกมา งวดของวันที่สามค่ะ หลักหมื่นรอบนี้คือเลขสี่ หลักพันเป็นเลขเจ็ด หลักสิบคือเลขสอง หลักหน่วยเป็นสามนะคะ คูณสามได้เท่ากับเก้า บวกด้วยสองคงที่ค่ะ สี่บวกเจ็ดได้สิบเอ็ด บวกสองได้สิบสาม สามบวกเก้าได้สิบสอง สองบวกสองได้เท่ากับสี่ค่ะ สูตรที่สองค่ะ หลักหมื่นคือสี่คูณสามได้เท่ากับสิบสอง หลักร้อยคือแปดคูณสามได้เท่ากับยี่สิบสี่ บวกด้วยสามคงที่ค่ะ สี่บวกสองเป็นหก หกบวกสามได้เท่ากับเก้าค่ะ สูตรที่สามค่ะ หลักหมื่นคูณด้วยสอง สี่ สองได้เท่ากับแปด บวกด้วยหลักพันเป็นเลขเจ็ด หลักร้อยคูณด้วยสาม แปด สามได้ยี่สิบสี่ หลักหน่วยคือเลขสามนะคะ บวกด้วยหกคงที่ แปดบวกเจ็ดได้เท่ากับสิบห้า ห้าบวกสี่เป็นเก้า เก้าบวกกับสามนะคะ ได้สิบสอง สองบวกกับ หกได้เท่ากับแปดค่ะ สูตรที่สี่ หลักพันเป็นเลขเจ็ด หลักร้อยคูณด้วยสอง แปด สองได้เท่ากับสิบหก หลักหน่วยเป็นเลขสามนะคะ บวกด้วยหนึ่งคงที่ เจ็ดบวกหกได้สิบสาม สามบวกสามได้หก หกบวกหนึ่งได้เจ็ดค่ะ ตัวเลขชุดรวมนะคะ จากสูตรเลขชุดเดียวที่เราได้ในรอบนี้คือเลข สี่ เก้า แปด เจ็ด นะคะ ก็นำไปจับชุดสองตัวบนล่างนะคะ ได้เป็นเลขหกตัว ได้แก่ สี่ เก้า สี่ แปด สี่ เจ็ด เก้า แปด เก้า เจ็ด และ แปด เจ็ด ค่ะ สองตัวหน้านะคะ ได้แก่ สี่ เก้า ตัวตรง สองตัวหลังได้แก่ แปด เจ็ด นะคะ สำหรับชุดสามตัวจับได้ทั้งหมดสี่ชุดค่ะ สี่ เก้า แปด สี่ เก้า เจ็ด สี่ แปด เจ็ด และตัวสุดท้ายนะคะ คือเลข เก้า แปด เจ็ด ค่ะ สำหรับแนวทางนะคะ ชุดเลขสี่ตัวตรงชุดเดียวสรุปได้เลข สี่ เก้า แปด เจ็ด นะคะ ในงวดนี้ สำหรับคลิปนี้จบแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ